ช่วงที่น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
ผู้ชายที่ไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่ผ่านการทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ไม่ว่าจะในฐานะนักเขียน คนเขียนบท ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ ผู้กำกับการแสดง ลิ้มรสทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวในชีวิต ล่าสุดขอคืนเวทีการแสดง street show แนวถนัด ใน one man show เหยียบจมูก พบกับคนช่างฝันอารมณ์ดี พิงลำพระเพลิง
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณพิง
ครับสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พิง
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทั่วประเทศด้วยนะครับ
นี่เอาถังขยะมาทำไมฮะ
เอ้า อันนี้มันไม่ใช่ทาง
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อย่ามายุ่งเห็นไหมอุ้ยมีการลงทุนเกิดขึ้น
เฮ้ย
มีกัน
เฮ้ย
โอ้ยบีบจมูกตายแล้วตาย
อันนี้ใช่ไหมการแสดงที่เขาเรียกว่าบีบ
ดึงดึงดึง เฮ้ย
อย่าไปยุ่งกับน้องเขา
เป็นมือลามปามนะเนี่ยเฮ้ย
เอ้ย
พี่มีสามมือเหรอพี่
คือ อันนี้เขาจะไม่ค่อยยุ่งกับผู้ชายครับ
ผู้ชาย
เหรอ
คือจริงๆถ้าเกิดมีการลวนลามเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ผมนะครับ มันเป็นเรื่องของ mechanic ครับ
โอ้โห
นี
กลไกมันอ่ยู่ข้างใน
มัน spark
โอ้โหแอบดูหน่อยโอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยมาดูงี้
เฮ้ย โอ้โห
อันนี้ เป็นมุกหนึ่งที่ต้องเจอแน่
ถูกต้องครับคุณกนก
ในทอล์กโชว์ใช่ไหม
อุ้ยทำไมถาม
One Man Show ก็ติดอยู่ในเห็นอยู่แล้ว
น่ารักมากเลยคุณกนก
เข้าเรื่องไวมาก
ถามชงซะขนาดนี้น้องตากล้องครับช่วยซูมใกล้ๆนิดนึง
One Man Show
นานๆได้ออกโทรทัศน์ที
เหยียบจมูก
ปั๊บนี่
ทำไมต้องเหยียบจมูกด้วยฮะ
เราค่อยๆช้าๆช้าๆปั๊บโอ้ยตายนั่นมีการซูมอ๋อกล้องซูมไม่ได้น่ารักมากเห็นไหม
นี่ ซูมได้
กล้องนี้กล้องนี้พี่พิงกล้อง
หลาย
มาข้างหลังแล้วมาข้างหลังแล้ว
นี้ค่ะ
คนเขาสงสัยคุณกนก
ทำไมต้องเหยียบจมูกคะ
ครับ
สงสัยว่าเหยียบจมูกใคร
อ่า
ก็อยากจะบอกว่าเป็นจมูกณเดชน์
จมูกณเดชน์
ทำไมอ่ะ
เหรอ
ก็ปล่อยให้เขาหน้าตาดีเยาะเย้ยผมมานานแล้วก็ถึงเวลาที่หมดเวลาของ
รับไม่ได้ใช่ไหม
ต้องมีใครสักคนสั่งสอนน้องเขาซะบ้าง
อ๋อ
คุณว่าจมูกใคร
จมูกใครฮะ
ให้คุณทาย
จมูกโน้ต
เฮ้ย คุณไปพูดชื่อเขาอย่างนี้เดี๋ยว
อ๋อ
ไปพูดชื่อเขาอย่างนี้ไม่ได้
ทำไมต้องเหยียบจมูกอ่ะ
คือผมรู้สึกว่าน้องเขาเนี่ยทำทอล์กโชว์พูดถึงคนอื่นมาเป็นสิบสิบปีแล้วทำไมไม่มีใครพูดถึงน้องเขาบ้าง มันต้องมีใครสักคนสั่งสอนน้องเขาซะบ้างใช่ไหม ใช่ไหม
จะดีเหรอคะพี่ฮะเป้าหมายทอล์กโชว์พี่จะดีเหรอคะ
โอ้ย อ้าวเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราอยากทำอะไรที่หลายคนสงสัยว่าโหนกระแสหรือเปล่า
ครับ
อยากใช้คำว่าโหนกระแสครับใช้คำ
ค่ะ
ใช่
ว่าขี่หลังไปเลยดีกว่า คือมาขนาดนี้แล้วนะครับไม่ต้องอายกันละ
เจ้าตัวเขารู้ไหมคะเนี่ยว่าพี่จะไปเหยียบจมูกเขา
อุ้ย ผมโทรไปบอกเขาแล้วผมบอกเอ้ยอุดมอุ้ยพูดชื่อได้ไม่เป็นไร อุดมชวนชื่นแล้วกันผมโทรหาอุดมบอกเอ้ย
พอดม
อุดมชวน
อุ
เลยเหรอ
ชื่น
ดมผมจะทำโชว์นะคุณว่าไงจะเล่าเรื่องคุณด้วยนะ นะมึงจะเล่าเรื่องอะไรบ้างพูดมาเด้ผมจะเล่าเรื่องนี้อุดมเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ตลกเรื่องที่สองเรื่องนี้ก้าวร้าวเรื่องที่สาม เรื่องนี้หยาบคายอุดมผมไม่ได้โทรมาขออนุญาตผมโทรมาบอกเฉยๆ เขาก็แล้วผมก็บอกว่าผมจะใช้ชื่อโชว์เหยียบจมูกนะ
เออ
บอกแบบรวบๆไงบอกแบบเหมือนอุปมาอุปไมย
อ่าค่ะ
แล้วก็รีบวางเลยทำเหมือนสัญญาณไม่ดี
เออ
น้องเขาคงไม่คิดว่ามันจะมาเป็นขนาดนี้
จะทำจริงๆ
ตอนนี้เขาคงรู้แล้วล่ะค่ะพี่
โอ้ยแต่เจ้าตัวเขามาด้วยฟังเจ้าตัวเขาพูดไหม หลายคน
มีด้วยเหรอฮะ
มาไงพี่
มีการลงปุ๊บนี่
ไหนฮะ โอ้โห เออใช่
อุปกรณ์พร้อมจริงๆ
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน
แปะแปะ
คือคุณกนก
ครับ
คุณอย่าเหยียบเรือสองแคมนะ คือถ้าจะอยู่ฝั่งพิงก็อยู่ฝั่งมัน
อ่า
อยู่ฝั่งผมก็อยู่ฝั่งผม นะ
ค่ะ
ถ้าใครจะเหยียบฝั่งไอพิงก็เหยียบไปส่วนไอพิงจะไปเหยียบฝั่งไอ้โน้ต
เสียบัตร2 ครั้ง
อ้าว
อยู่ไม่ได้ฝั่งนู้นถ้าทางจะรวยกว่า
อันนี้เป็นที่มาที่ไปจริงๆเลยใช่ไหมของเหยียบจมูกเลยใช่ไหม
เอาแบบไม่อายเลยไหม
เออ
จริงๆจะเหลือเหรอคือผมรู้สึกว่าเดี๋ยวอุดมกลับไปก่อนคือผมรู้สึกว่าคือสมัยเนี้ยถ้าทำอะไรเนี่ยมันไปไม่สุดขอบเนี่ยนะมัน
อืม
ฮะ
จะไม่เกิดกระแส
แหม
มันจะไม่เกิดการพูดถึง
อยากจะเอามีดมาตัดในมือนี่
เอา
ดูมันซุกซนนะพี่
เราก็เลยต้องแบบว่าเอ้ยไปให้สุดขอบ
ฮะ
ไปให้สุดขอบมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาก็บอกจะตัด
ดึงออกมาได้ด้วยเหรอ
ไม่นี่หักออกมาเลยเหรอ
เก็บมันไว้
หักเลยคือผมรู้สึกว่าเราไปให้สุดขอบเนี่ยพอเราไปให้สุดขอบปั๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดกระแสเกิดการถูกพูดถึงใช่ไหมครับและทีนี้กระแสที่มันแรงที่สุดเนี่ยในเรื่องทอล์กโชว์เนี่ยก็ต้องอุดมแล้วล่ะ
เออ
อ่า
อืม
คือกัดก็ต้องกัดแผลใหญ่
เออ
สมมติที่ต่างว่าถ้าเราไปโชว์ตามสถานที่ต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อืม
ถ้าเราจะกัดเราก็ต้องโอ๊ย เราก็ต้องกัดเจ้าของงาน
อืม
ต้องกัดแผลที่มันใหญ่ที่สุด
อืม
ไม่แล้วส่วนตัวพี่พิงรู้จักคุณโน้ตอุดมมานานยัง
ใช่ อุ้ยผมเช่าบ้านอยู่ด้วยกันมาผมเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันสมัยเรียนเพาะช่างเนี่ยผมอยู่ด้วยกันมาครับ
อยู่ด้วยกันมีอะไรกันไหม
เกือบมีไม่เชื่อถามน้องคนนี้อ้าวผมมี
เฮ้ย
ใช่
อะไรกับอุดมไหมอึ๊บ
เฮ้ย นี่
อุ้ยตายมีการลงทุนเกิดขึ้นน้องผมมีอะไรกับอุดมไหม
พบเยอะแล้วกัน
ไม่มีเห็นไหมผมไม่มีอะไรกันจริงเขาบอกได้ว่าไม่มีอะไรกัน
คุณพิงนี่แกเป็นอะไรพวกนักแสดงละครใบ้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มาก่อนใช่ไหม
ใช่คือ
อะไรนะ street show
street show คือแต่ก่อนก่อนเข้าวงการบันเทิงเนี่ยผมเล่นข้างถนนมาก่อน
เล่นข้างถนนมาก่อน
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยงานแสดงข้างถนนเนี่ยมันมีเสน่ห์นะ
ค่ะ
แต่ละรอบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเราจะดึงคนดูขึ้นมาเล่นกับเราเนี่ยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยบางคนก้าวร้าวบางคนอารมณ์ดีบางคนหยาบคายมันอยู่ที่ว่าเรา
อืม
ค่ะ
จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นยังไง
อืม
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะจัด One Stand Up ทั้งทีเนี่ยจะมาพูดอย่างเดียวมันก็ไม่ดีเอามีการโชว์เกิดขึ้นไหมจะมาเก็บบัตรแพงๆแล้วเอาตะเกียงมาแปะๆบนเพดานอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
มันก็ไม่ควร
เฮ้ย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 
อันนี้เหมือนโชว์ใครสักคนนะพี่
ฮะ อะไรนะ
นี่ไปเหยียบเขาแล้วนะ
เอ้า บ้าผมไปถึง
นี่ไม่ได้เหยียบนี่จะไปเตะจมูกเขาเลยเนี่ย
ผมพูดถึงใครเมื่อกี้โชว์ใครเอาตะเกียงไปแปะ
ค่ะค่ะ
โอ
ไม่มีทั้งนั้นแหละค่ะ
้
แต่โชว์ครั้งนี้บอกตรงๆว่าผมใช้เวลา2 ชั่วโมงกำลังดี
ความยาวทั้งหมด2 ชั่วโมง
ไม่ใช่จะมาโอ้โหเก็บบัตรแพงๆแล้วรู้สึกผิดจะมาจัด 3-4 ชั่วโมง 4-5 ทุ่มไม่เลิกเราอยากจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ล็อกประตูไว้อีกตาย
ผูกมัดก็เกินไป2 ชั่วโมงพอ
อุดมผมรักคุณนะแต่ว่าคุณกนกเนี่ยเขาบอกผมก่อนเริ่มรายการบอกพี่พิงต้องเอาให้เต็มที่นะอุดมมีอะไรโทรเคลียร์กับกนกนะ
แสดงว่าในเหยียบจมูกเนี่ยมีทอล์กโชว์แล้วก็ปนกับ street show
ใช่
ใช่ไหมฮะ
อย่าใช้คำว่าปนมันดูเป็นมันไม่มีระบบระเบียบการจัดการ
ใช้อะไร ผสมผสานเหรอเรียกว่าอะไร
ผสมผสาน
ผสมผสาน
ตายใช้คำว่าปนเครียดเลยเครียดเลยพอบอกเครียดเลย
เป็นสื่อผสมผสาน เอ้ย ใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ย
ภาพกว้างเปล่า
พี่คะ
ฮะ เอ้ย
พี่คะ พี่อยากเข้าวินสิคะพี่คะ
ผสมผสานและกลมกลืนไหม
ตายเลย ใช่
กลมกลืนไหม
ตายหนักหนักหนักกลมกลืนมากๆคุณกนก
ครับ
รับรองได้เลยว่าคุ้มอ่ะเอางี้ดีกว่าคุ้มคือผมหน้าไม่อายนะขายของนะอย่าว่านะ
ค่ะ
นานๆได้ออกโทรทัศน์ที
ค่ะค่ะพี่
คุณผู้ชมครับบัตรราคานี่สมเหตุสมผลมาก
เท่าไหร่คะ
โอ๊ยนั่นถามน่ารักมากนี่กนกฟังไว้ไม่ใช่ถามเขี่ยถามเขี่ยให้คนตีกันเขาถามนี่มีสาระมากบัตรราคาเท่าไหร่คุณผู้ชมครับตามอาจารย์มา
ฮะ
นี่เห็นไหมบัตรราคา800 บาท 1,000 1,200สมเหตุสมผล
เดี๋ยวแล้วมันมีอีกราคาหนึ่งนะคะ
ฮะ
พิเศษนั่งพื้นคืออะไรพี่
อ๋อ นั่งพื้น 600
มีจริงเหรอเนี่ย
เหรอ
มีสิ
เหรอ
ก็เผื่อว่า
ให้นั่งกับพื้นได้
นั่งกับพื้นได้เรามีหมอนแจก
อ๋อ
เผื่อว่าเอ้ยคุณแบบว่าสตางค์น้อยแต่อยากมาชื่นชมพิงลำพระเพลิงใกล้ๆอันนี้ก็เข้าใจ
อ๋อ
นั่งพื้นนี่มีที่รองใช่ไหม
บาง
มีเบาะให้
ไม่ มีแบบว่าเขาเรียกอะไรหมอนพักพิง
มีเบาะให้
อ๋อหมอนพักพิงลำพระเพลิง
ใช่อาจจะอบอุ่นไม่ถึงกับร้อนรุ่ม
โอ้โห
แล้วมองเห็นไหมที่นั่ง600เนี่ย
เห็นสิ
เห็นอะไรบ้าง
เห็นเขานั่งหน้าแถวตรงกลางทางเดินในสกาล่า
อ๋อ
เห็นไหม
ชัดอยู่นะ
สกาล่าตรงช่องทางเดิน เรียงกันไป
ค่ะ
นี่จริงๆเนี่ยมีของมาเตรียมโชว์เต็มเลยนะ
เอาไหนไหนมีอะไรฮะ
เนี่ย
จริงไหมคะ
ใช่ใช่
ช่วยไหมพี่
เฮ้ย มีงูจงอางเปล่า
นี่ ไม่มี
ตกใจไหมคะเนี่ย
ผมไม่กล้าจับเลยเนี่ย
บางคนนะครับอาจสงสัยบอกเอ๊ะวันนี้ผมมาทำไมมาหลอกลวงท่านพ่อแม่พี่น้องเล่นหรือเปล่าสนและสนและเด็กพวกนี้สนเดี๋ยวก็ปล่อยงูมาเลยนี่
อ๋อยัง
คือว่าอันเนี้ยถ้าใครอยากรู้ใครอยากดูนะ
ฮะ
ไปดูในโชว์
ก็โถเอ
อ้าว
อ้าวโถ่เอ้ย
้ ยมีอะไรหรือเปล่า
นิดนึงอันนี้นิดนึงปั๊บนี่ นี่โอ้โหเป็นไงโอ้
โอ้
อ๋อ
โห
โหสุดยอดพี่
เฮ้ยโอ้โหเป็นไงล่ะ
นี่
โอ้โหมีโอ้ตายตายตายเวทีก็แคบเหลือเกินคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนะขอฝากถามเจ้าของช่องเนชั่นหน่อยครับสงสัยจะตังเหลือเยอะนะใช้พิธีกรเปลืองเนาะ
ครับ ทำไมฮะ
อบอุ่นไงอบอุ่นอบอุ่น
มา เหรอ มากัน4 คนยืนเป็นแผงเลยนะ
นี่ใช้พิธีกรมากกว่าพื้นที่อีกนะคะ
นั่นน่ะสิเฮ้ยแหมอยากให้เห็นภาพกว้างเหลือเกินคุณผู้ชมผมมานะช่องนี้นะนึกว่าร้านรับทำแท้งมันมืดๆเล็กๆเนาะ
อย่าไปบอกเขาหมดสิพี่เรามี9สตูดิโอนะ
ทีแรกเราคิดว่าเอ้ยมี9สตูดิโอใช่ไหม
ใช่ค่ะนับ
ใช่
แก
วนสองรอบ
ไปแบ่งทำห้องเช่าเถอะไหม คือแบบ
แต่ในนี้มีอะไรตกลงจะบอกไหม
อ๋ออันนี้โอ้เป็นความลับอันนี้คุณกนก
เหรอฮะ
เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เราจะเห็นบนเวทีไหมคะ
อยากบอกตรง เห็นแน่ๆอ่ะให้ดูหน่อยแล้วกันแต่อาจจะไม่ได้โชว์นี่
อืม อ่าได้ฮะ
ปั๊บนี่ปึ๊บ คุณผู้ชมครับบอกตรงว่าผมเนี่ยเหนื่อยนะแต่ว่าเราต้องทำให้เต็มที่
เฮ้ยโอ้โห
นี่ หลายๆคนอยากรู้ว่า
ซ่อนหน้าไว้
ปึ๊บคุณน้องขาพี่รบกวนหน่อยได้ไหม
ค่ะค่ะพี่คะ
พี่อยากรู้ว่าถ้าผมยาวจะเป็นยังไงปึ๊บคุณใส่ได้เลยปึ๊บสะอาดรับรองสะอาดครับ
ใส่เลย เฮ้ยโอ้โห
อ่ะงับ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 เลยสะอาด
ไม่งับไม่เอา
งั้น
อะไรไม่ควรใช่ไหม
ขี้เหร่อะ
อ่ะ อยากให้เห็นหน้าช่วยรับหน้า
นี่หน้าพี่พิงเหรอคะ
ไม่เอาไม่เอา
ช่วยรับหน้าคุณกนกทีนี้บอกขี้เหร่แบบว่าหน้าตาออกอาการมากเลย
อ๋อคือจะมีหลายหน้าอยู่ในนั้น
อ๋อ
โอ้โอ้เหมือนนะเหมือน
อืม
อ่ะเหมือนสิก็หล่อหน้าผม
<laughs> หลอกมาจากหน้าเลยใช่ไหม
ไม่ได้หล่อหน้าใคร
อ๋อนี่เหรออ๋อเหรอฮะ
คือพยายามจะแอบหล่อหน้าอุดมนะกะว่าปลอมตัวเลยทีแรกกับสองจิตสองใจจะใช้ชื่อโชว์ว่าเหยียบจมูกหรือเดี่ยว10ดี
เอออ๋อนับต่อจากเขาเลยเหรอ
นับต่อเลยไม่
โอ้
ตี
สนไง
โห
ขลุม
ใจถึงมาก
มาขนาดนี้แล้วเอ้าแล้วหล่อหน้าอุดมนะแล้วก็เก็บบัตรแพงๆไม่สนใจไม่รู้เรื่องหรอก
เออ
ช่วงเบอร์เหยียบๆไปอะไรอย่างเงี้ยเดี่ยว10
และจะ มีแขกเซอร์ไพรส์อะไรไหม
อุ้ยคุณแค่นี้ตังค์หมดตัวแล้วจะเอาตังค์ไปจ้างแขก
ไม่ให้ใครมาด้วย
ไม่ให้ใครคืออยากจะให้มาเหลือเกินนะแต่แบบว่าโอ้โหลงทุนเยอะ
เออ
อยากได้ใครอยากได้ใครอยากได้ณเดชน์ปะคะ
คิด อยากได้อุดมแต่บาทนี้
แล้วไม่ได้บอกเขาเปล่าล่ะ
บอกบ้าอะไรล่ะบอกก็ได้ยังไงล่ะแค่นี้มันก็จะไม่พูดด้วยแล้ว โทรไปนี่มันสักพักมันเริ่มแบบว่าปิดตัดสายทิ้งแล้วนะ
เออไม่รู้ใครตัดใครก่อน
ไม่รู้เหมือนกันคือบอกตรงๆว่าอยากจะมีแขกรับเชิญเหมือนกันแต่เกรงว่าคนที่เขาชื่นชมผมเนี่ยจะไม่สามารถอิ่มเอมกับบุญญาบารมีผมได้เต็มที่
ครับ อืม อ๋อกูจะเทความสนใจไปที่แขกรับเชิญ
เอาความจริงไหมตังค์หมด คือนี่บอกตรงนะเผลอไปจัดสกาล่า5 รอบถลำไงไอเราก็นึกว่าเราดัง
อ๋อที่จัด5 รอบเองเหรอคะ
เองใช้คำว่าเองคุณน้องขา
ทำไมไม่ใช่22 รอบอย่างงี้
5 รอบนี่ก็ 5,000 ที่นั่งแล้วน้องเอ้ยเข็นกันเหงื่อแตกเลย
โอ้ค่ะ
วันแสดงว่าวันที่3 4 5มีวันไหน2รอบ
นี่น่ารักมาก 3 4 5 สิงหาคม
ครับ
ครับ
มีวันเสาร์อาทิตย์2 รอบ
วันที่3วันศุกร์ใช่ไหม
วันศุกร์ใช่
วันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์รอบเดียว
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
วันศุกร์รอบเดียวรอบทุ่ม
รอบไหน5 ทุ่ม
รอบ5 ทุ่มจัดให้ ยามเปลี่ยนกะมาดูนะครับ
เอาวันศุกร์กี่โมง
วันศุกร์ 1 ทุ่มครึ่งเฮ้ย
วันศุกร์ทุ่มครึ่ง
คุณผู้ชมครับคุณกนกเนี่ยถามดีๆก็เป็นนะถามรอบทุ่มถามวันฉายน่ารักมาก
เร็วสิเดี๋ยวเปลี่ยนไม่ถามแล้วนะ
ใช่มันต้องชัดเจนมันต้องชัดเจน
3 4 5 สิงหาคมนี้ครับวันศุกร์1 รอบรอบทุ่ม
รอบทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง
เสาร์อาทิตย์นี่รอบบ่ายโมงครึ่งกับรอบทุ่มครึ่ง
อ๋อเสาร์อาทิตย์ที่เพิ่มรอบ
คุณน้องขา
บ่ายโมงครึ่ง
ค่ะ
ช่วยถามหน่อยสิพี่พิงคะถ้าอยากดูเนี่ยจองบัตรได้ที่ไหน
พี่พิงคะถ้าอยากดูจองบัตรได้ที่ไหนคะ
ไม่อยากมาบอกเลยเดี๋ยวก็หาว่าแบบมาโปรโมท
บอกเถอะ ขนาดนี้บอกเถอะ
คุณผู้ชมครับช้าๆชัดๆ www.thaiticketmajor.com ครับ
อ๋อ
แล้วถ้าจะสื่อสารกับพี่ก็เข้าไปทาง
Ticket Major
Facebook ได้
น่ารักมากครับพิงลำพระเพลิง search Google ดูได้นะครับ
พิงลำพระเพลิงใช่ไหม
หลายคนฟังไม่ชัดครับน้องครับถ้าอยากจะซื้อบัตรจองได้ที่ไหนครับ www.thaiticketmajor.com
โอ้โห
นี่เห็นไหม
นี่
ช่วยกันทำมาหากิน
ใจไม่ถึงหน้าไม่ทนนี่ทำอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย
โอ้โหคุณนี่โอ้โหนี่คุณแข็งเป๊กเลยหน้านี่แข็งเป๊กเลย นี่มาแข็งเป๊กนะ
โอ้แข็งจริงเนี่ย
ใช่
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
ปุ๊บนี่
เออ
พี่พิงเรียนศิลปะมาไงก็เลยใช่ไหม
อ๋อ
หน้าทุกอย่าง
น่ะ
คุณพิงนี่ทำอะไรหลายอย่างนะ
อุ้ยคุณกนกบอกตรงนะพยายามจะทำอย่างเดียวมันไม่รอดนะมันเหมือนกับแบบทำนาอย่างเดียวพอเข้าหน้าแล้งนี่ร่วงนะ
เออต้อง
ฮะ
เค
ทำอะไร
ยกำกับอย่างเดียวนะหมดหน้าหนังนี่ทำอะไรอะ
อ่า
อื
เงียบเลยเหมือนแล้งฝนไม่มาเลยเข้าเมืองนี่
ม อืม
ทำมาหากินหลายๆอย่างเลย
อืม
หมดหน้าหนังเราก็ไปทำละครบทหน้าละครก็มาเขียนบทหนังบทหน้าเขียนบทหนังแล้วก็ไปเขียนบทละคร
อืม อืม อืม
หมดหน้าบทละครคนเริ่มรู้ว่าเราคิดแพงเราก็มาทำโชว์ซะ
แต่พี่พิงเนี่ย
ก็จะไม่มีว่างงานเลย
มีชื่อเสียงมากนะคือคนชอบมากเวลาพี่เขียนบทละครเนี่ยพี่เป็นคนเขียนบทละครแต่ละเรื่องนี้แบบอย่างดังเลยนะ
มี Facebook ไหมพี่จะติดตาม Follow หนู หนูมีรสนิยมในการชื่นชมเซเลบมากอย่าทำตัวเหมือนกนก
เอาจริง
ไม่เคย Follow ใครเลยแต่ชอบให้คนมา Follow ตัวเองเยอะๆแต่คนนี้เขาเป็นคนไอทีมากนะโอ้โห social network เล่นหมดเลย
ๆอ่า
ฮะ
ล่าสุดนี้เล่น ICQ ใช่ไหม
โอ้
เฮ้ยโอ้โหเก่าเชีย
โหนี่ฟันศอกเลยสิคิว
เอาแล้ว
ไม่แต่ทำมาหลายอย่างเนี่ยอะไรที่คุณพิงรู้สึกชอบและมีความสุขกับการทำสิ่งนั้น
นาทีนี้นะไม่ได้โปรโมทโชว์นะ
อ่า
ทำโชว์มีความสุขที่สุดมันวัดกันเห็นเลยเราเล่นเขานั่งตรงนี้ไม่หนุกเขาลุก
เออ
อืม
เดินหนี
อืม
แล้วยิ่งไปเล่นข้างถนนนะไปเล่นอย่างหน้าพารากอนนะโทรไปขอเขาเล่นหน้าพารากอนนะ คนที่เขามาเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจมาดูเราเขานัดเพื่อนไว้เขาจะมาดูหนัง
อืม อืม
คือเราต้องจี๊ดจ๊าดจริงๆอ่ะ
ต้องดึงเขาให้อยู่
อืม
ใช่เขาถึงจะนั่งดูเราจนหยิบโทรศัพท์มาโทรบอกเพื่อนว่าแกมานี่ก่อนพี่พิง
อืมอืม
อืม
นอกจากหน้าตาดีแล้วยังเก่งมาก
จริงหรือเปล่านี่เขาพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
ประโยคหลังนี้เขาพูดด้วยเหรอฮะ
นี่เขาพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
หูแว่ว
<laughs>
จ้างเขา
ภาพหลอน
อ๋อเหรอ ทุกวันนี้ก็ยังเล่น street show อีกเหรอ
เล่นอยู่
อ๋อเหรอ
โอ้ยช่วงน้ำท่วมนี่เป็นคนดีนะแต่ว่าสื่อไม่ค่อยสนใจโทรไปขอเล่นตามหน้าห้างเซ็นทรัลหน้าห้างพารากอน
เออ
เอาเงินไปช่วยน้ำท่วม
โอ้โหเลยโอ้โห
เราไม่ใช่ว่าจะมาแบบคบคนขายน้ำชาแล้วไปแจกประตูเชิญสื่อมาเยอะเราไม่ทำอย่างนั้น
โอ
คือเรา
รู้สึกพี่
้
พยายาม
จะมีโจทย์อยู่คนเดียวเลยนะคะ
ฮะ
เล่นเขาทุกดอกเลยนะ
คือผมพยายามจะโทรขอสปอนเซอร์นะน้ำชาไม่รับก็โทรไปหาน้ำป้าเชง น้ำป้าเชงก็ไม่เอาด้วยล่าสุดนี้ถลำโทรไปหาว่านชักมดลูกหมอเสงเขาก็บอกคุณปิงครับ
เขารับไหม
ได้แล้วได้แล้วแน่นอน
ปีนี้เต็มจริงๆมาถามผมว่าคุณพิงมีมดลูกเหรอผมก็บอกว่าช่วงนี้ผมมดลูกคล้อยครับหมอเสงจะซื้อสักหน่อยไหมครับสักรอบนึงไม่เหมาไหมเขาไม่เอา
เออ
ก็ ว่านชักมดลูกนะปีนี้นะ100,000ไม่เอานะปีหน้านี่2 ล้านนะ
นี
สปอนเซอร์แต่ละ
มีคม
่โอ้โ
ราย
มีคม
ห
โอ้
โอ้โห
โอ้โหแบบ
เสียใจอะเนี่ย
นี่บอกตรงนะเขาสปอนเซอร์นี่ตีกันเลยนะ
อือหือ
แกเอาไปสิแกแหละเอาไปฉันบอกให้แกเอาไปสิ
นึ กว่าแย่งกัน
เกี่ยงกันน่าดู
เอาตีกันแบบผลักดัน
ผลักใหญ่ใช่ไหม
โอ้โหไม่อยากจะพูดชื่อจริงๆนะ
เหรอ
ทุกวันนี้ป้าเชงกับหมอเสงยังเคลียร์กันไม่ลงนะไม่รู้ใครจะเอาดี
ว่าใครจะเอา
ไม่แล้วครั้งสุดท้ายที่เรามี one man show ใหญ่ๆแบบนี้นี่นานยังครับพี่
10 ปีที่แล้วโอ้โหนานๆพูดทีแต่มีสาระมาก
อืม
10ปีที่แล้ว
คุณผู้ชมครับถ้าสนใจนะครับลอง search YouTube One Man Show พิงลำพระเพลิง
แรงมาก
จะเห็นของเก่า
สนุกมาก
จะเห็นของเก่าเหรอ 10ปีแล้วเหรอ
สนุกจริงๆ 10 ปีครับปี
โอ้
หน้าพี่ยังเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
45 เสถียรครับ อัดไปเยอะฟอร์มาลีนทั้งนั้นแหละครับ ช่วงนี้ไปหาดูอุ้ยมีการลงทุนเกิดขึ้นเห็นไหม
นี่
โอ้โห
บอกตรงๆนะอุดมแต้พานิชนี่ผมสอนมากับมือนะ ตอนเก็บมาใหม่ๆนี่คำว่าแดนเนรมิต
เก็บมาใหม่ๆ
ผมเขี่ยมาเขี่ยขึ้นมาจากน้ำเลยสอนมาเล่นตลกนะ
โอ้โหเหรอ
เขาไม่ใช่ผักตบชวา
มา
และตอนนี้เขาเป็นยังไงล่ะ
โอ๊ยเหรอไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ล่าสุดได้ข่าวมีบ้านอยู่7 หลัง
10 ปีก่อนหน้าพี่ดูหนุ่มมากเลย
หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะ
อ่ะโอ๊ย
จริงๆนะหน้าพี่หนุ่มจริงนะ10 ปีเวลานี่มันทำร้ายคนขนาดนี้
ปีก่อนหนุ่มมากจริงฮะ
เดี๋ยวนะคุณกนกคุณหยาบคายมากเลยเนชั่นครับช่วยเอาเทปเก่าๆสมัยกนกวิเคราะห์ข่าวมาเปิดให้คู่กันหน่อยนะครับแหมพ่อคุณพ่อเสถียร
ไม่น่าเชื่อ
โอ้นี่นะก็
พ่อดื่มเลือดมังกร
10 ปีผ่านไป มาเจอกันปี55พอดีเลยโอ้โห่
ใช
ลงล็อกมากเลย
แล้วเดือนสิงหาด้วย
เดือนสิงหาเหมือนกันเหรอฮะ
ใช่ครับตั้งใจเลย
3 4 5ท่านผู้ชมก็ล็อกเวลาไว้
น่ารักมาก
ล็อกเวลาไว้
เดี๋ยวนะก่อนหนึ่งนะพ่อคุณพ่อพูดบ้างไหม
ฮะ
พ่อกินเงินเดือนไม่ธรรมดานะพ่อไม่พูดเลยนะยืนกอดอก
ได้เท่ากัน
นี่เขาเป็นฝ่ายวิเคราะห์
โชว์หล่อ อ๋อฝ่ายวิเคราะห์
เขา
ลุ่มลึก
สถานการณ์
เป็นฝ่ายเก็บเขาเป็นฝ่ายวิเคราะห์เก็บ
ลุ่มลึกลุ่มลึก
ว่าดูแล้วแบบคนจะเข้าไปเยอะหรือ
ข้อมูล
ดู
เปล่าพี่
น่ารักมากคุณประกบถูกคนแล้วคนนี้นะส่งใครดังหมด
แล้ว
อ๋อ
หายห่วง
ตัวเองอ่ะ
ตัวเองเป็นคนงบน้อยไงเป็นคนแบบประกาศว่าตัวเองอยู่ฝั่งไหนชัดเจนดู
ตัวเองดับ
เออ
Facebook เขาไหมเห็นไหมล่ะคุณจะต้องอยู่แบบว่าอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งหน่อย
เฮ้ยหมดเวลายังเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
คุณต้อง
หมดเวลายัง
เดี๋ยวกนกคุณต้องอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งหน่อยแบบว่าเอ้ยช่วงไหนใครมาแล้วก็เอ้ยอย่าไปเล่นเขา
ฮะ
เอ๊ะพี่พิง
เยอะ เราเป็นกลางๆหน่อย
ในการแสดงของพี่จะมีเรื่องการเมืองไหมคะ
มีเอาสักหน่อยไหม
หรือว่า ฮะอย่าไม่ถาม
ไม่มีรอดใช่ไหมพี่
ไม่แต่ว่าสุภาพอุ๊ยคันปากกูกลัวรายการหลุดสิท่า
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้
ใช่
นี่กระเด็นมาไกลแล้วนี่คือแต่ก่อนเนี่ย
ไม่มีที่จะไปแล้วนะ
ใช้คำว่ากระเด็นเลย
นัดผมแต่ก่อนนัดผมนะแต่ก่อนนัดผมเช้าข่าวคนนี่ช่อง 9 อสมท อยู่แถวนู่นเลยเหม่งจ๋ายเจริญรุ่งเรืองมากรถไฟฟ้าผ่านเดี๋ยวนี้โอ้โหมาอยู่กิโล12 บางนา
ฮะ ฮะ หมดเวลาแล้วใช่ไหม
โอ้
เดี๋ยวอย่า
หมดเวลาแล้วใช่ไหม
แต่ผมชอบมากเลยชื่นชมมากนะครับตอนมานี่ครับต้องใช้ล่อนำทางใช้พรานนำเดินมานะครับ
ตรงนี้มีเครื่องบินผ่าน ค่ะ
แต่ไม่ไกลคุณผู้ชมไปมาสะดวกในชั้นไปมาสะดวกเลยไปอีก2ป้ายรถเมล์ก็ต้องใช้พาสปอร์ตแล้วครับ
ใกล้สุวรรณภูมิ
สนามบินสุวรรณภูมิ
อ๋อใช่ไง
ใกล้สุวรรณภูมิแหล่งเจริญ
แหล่งเจริญ
ใช่เดี๋ยวนี้ถ้ามีเมกะบางนานะพี่รู้จักหรือเปล่า
โอ้ยมีเมกะบางนา
นี่
อ๋อ
ด้วย
ห้างใหญ่ที่สุดในประเทศนะอยู่ที่นี่
ใหญ่โต ใช่ ไม่
มี
มีหรือเปล่า
ธรรมดา
ห้างนั้นก็ขึ้นเครื่องบินมาลง
ว่านชักมดลูกหมอเสงขายไหม
บางกะปิมีไหม
ไม่มี
มีไหมแต่ว่าโอเคจัดที่สกาล่านะท่านผู้ชมฮะ
ฮะ
ไม่ต้องไปที่เมืองทองไม่ต้องไปที่อะไรนะที่สกาล่า
ค่ะย้ำอีกครั้ง
อุ้ยกนกพูดดีจังเลยอ่ะคุณผู้ชมครับโฟกัสที่กนกนะครับน้องชัดๆเลยเล่นที่ไหนนะครับคุณกนก ชัดๆก็กล้อง
โรงภาพยนตร์สกาล่า
ซูมเข้าไปนู่นกล้องนู้นรับครับกล้องนู้น
พอแล้วพอแล้ว
แล้วถ้าเกิดพลาดเที่ยวนี้ไม่รู้ว่าจะได้เจออีกทีเมื่อไหร่เลย
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณมาก
เดี๋ยวหยาบคายมากเดี๋ยวตีปาก
ใช่ไหม
ไม่ใช่เว้นไปอีก10 ปีนะ
อย่าลูกอย่าไปทำเขาอย่าทำเขาอย่าทำเขาลูกอย่าไปทำเขา
เอาแล้ววันนี้นะฮะก็ได้รายละเอียดนะครับ
อ่า
อ่า
ของผู้ชายคนนี้มากมายประสบการณ์ของเขานะฮะแต่
ฮะ
ค่ะ
ว่าวันที่3 4 5 นี้เขาจะ one man show เหยียบจมูกขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่พิงครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
คุณพี่พิง
ขอบคุณครับ
ครับขอบ
ค่ะ
ะ
ครับ
ขอบคุณ
คุณรายการ
ค่
ค่ะ
มากๆนะครับให้ช่วยโปรโมทนะครับน่ารักที่สุด
ะ
เอาออกมาดูไม่ได้เหรอ?